เวลาเราเจอคนถามว่า How are you? คนส่วนใหญ่ก็อาจจะไปนึกถึงคำตอบว่า I'm fine, I'm good หรือ I'm great ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรอะเนาะ แต่วันนี้ติวเตอร์เอาอีก ห้าคำตอบที่ติวเตอร์ได้ยินเจ้าของภาษาอังกฤษใช้บ่อยๆนะครับมาฝากนะครับ ไปลองดูเลยนะว่ามีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งนะครับที่ได้ยินบ่อยๆก็คือ can't complain. Can't complain ปกติ complain แปลว่าบ่นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมบ่นตำหนิอะไรเงี้ย Can't complain เนี่ยเป็นคำพูดในเชิงที่อาจจะบวกๆหน่อยแล้วกันเนาะว่าไม่มีอะไรให้บ่นก็แปลง่ายๆก็คือแบบก็ดีนะ ไม่มีอะไรให้บ่นอะไรประมาณนี้ อันที่สองที่ติวเตอร์ได้ยินบ่อยๆนะก็คือ same old, same old. Same old, same old ก็คือ same ที่แปลว่าเหมือนส่วน old ก็คือเก่าหรือแก่อะไรประมาณนี้แต่ว่าบริบทนี้นะ same old, same old ก็จะมีความหมายว่าก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบที่มันเคยเป็นมายังไงมันก็เป็นไปอย่างนั้นเหมือนเดิม ต้องพูดคู่กันนะ same old, same old แต่ถ้าสมมุติเป็นคำตอบออกมาในเชิงลบหน่อยๆแล้วกันเนาะว่าแบบก็ไม่ค่อยดีแล้วแต่ก็ยังพอสู้อยู่อะไรประมาณนี้ครับก็ยังพยายามลำบากแหละแต่ก็ยังสู้ๆอยู่อะไรเงี้ยเราสามารถที่จะพูดว่า hanging in there. Hanging in there. Hang ปกติแปลว่าเกาะใช่ไหมครับก็คือเหมือนแบบเรายังเกาะอยู่เรายังไม่ปล่อยมืออะไรเงี้ยเราพยายามอยู่เรายังสู้กับชีวิตอยู่อะไรประมาณเนี้ย hanging in there อันที่สี่ที่ได้ยินบ่อยๆนะฮะก็คือ could be better. Could be better ความหมายก็คือแบบมันไม่ค่อยดีอ่ะมันดีกว่านี้ได้อยากให้มันดีกว่านี้อะไรเงี้ยถ้ามันดีกว่านี้ก็คงดีอะไรแบบเนี้ย could be better ส่วนอันที่ห้าที่ได้ยินบ่อยๆนะครับก็คือ I've been better. I have been better ก็จะมีความหมายว่ามันเคยดีกว่านี้ก็คือปัจจุบันตอนนี้มันแย่กว่าปกติไงใช่ไหมมันเคยดีกว่านี้ตอนนี้มันไม่โอเคอะไรประมาณนี้ได้ ในห้าประโยคที่เอามาฝากชอบอันไหนมากที่สุดช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับหรือจะบอกว่าอันไหนเป็นคำใหม่ประโยคใหม่ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ สนใจเป็นเข้าสนทนาอยากพูดภาษาอังกฤษได้อยากมาเรียนภาษาอังกฤษกับติวเตอร์สามารถทักไปที่ตรงนี้สอบถามรายละเอียดเรื่องคอร์สเรียนได้เลยนะครับ ใครสงสัยคำศัพท์ชวนงงเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ติวเตอร์รวบรวมคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มักจะทำให้คนใช้ภาษาเนี่ยสับสนนะครับผมคำศัพท์พวกนี้บางทีแปลเป็นไทยแล้วความหมายใกล้เคียงกันมากแยกไม่ค่อยออกว่ามันใช้งานต่างกันยังไงติวเตอร์ก็รวบรวมคำศัพท์เหล่านี้ไว้ในไฟล์นี้ทั้งหมด ยี่สิบแปด บทเรียนด้วยกัน ซึ่งตัวอย่างของเนื้อหาในไฟล์เนี่ยนะครับก็จะมีอย่างเช่นแบบ sometimes แบบที่มี s sometime แบบไม่มี s แล้วก็ some time แบบที่เว้นวรรคตรงกลางเนี่ยต่างกันยังไง by the way anyway ต่างกันยังไง while during ต่างกันยังไงครับหรือจะเป็นคำถามยอดฮิตแบบ disturb bother interrupt ต่างกันยังไง คำว่า in time on time in no time ต่างกันยังไง perspective attitude ต่างกันยังไงในไฟล์เนี้ยก็จะมีบทเรียนแบบนี้ครับผมรวมทั้งหมดยี่สิบแปด บทเรียนด้วยกันแต่ละบทเรียนก็จะมีคำแปลมีคำอธิบายมีตัวอย่างประโยคเพื่อเปรียบเทียบนะครับว่ามันใช้ต่างกันยังไงบ้างแล้วก็จะมีคำแปลของแต่ละประโยคให้ด้วยนะครับถ้าสนใจเนี่ยก็ทักมาสอบถามได้นะมันเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ